สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา น้องคนที่เขามา บอกว่า intro นะคะ อะไรอะที่บอกอยากเล่นกับพี่นั่นนะคะที่คลิป ที่พี่อัดไปเมื่อเช้านะคะก็ ให้น้องทำคลิปสอนได้ไหมคะพอดีว่าทำเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าใจอะค่ะ ให้กรุณาให้น้องทำคลิปสอนด้วยนะคะพอดีว่า ไม่เข้าใจอะแต่เราก็ต้องขอบคุณน้องมากนะคะที่มาทำให้พี่ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ มีเสียงรบกวนไงก็ต้องขอประทานอภัยนะคะก็ พี่ก็ไม่เข้าใจทำแบบ ทำงู้นทำงี้ตามที่มันขึ้นมาพี่ก็ไม่เข้าใจสักทีนะคะก็ ไม่เข้าใจมากเลยนะคะจนกระทั่งทำจนมือเปื้อนสีหมดเลยค่ะเพราะว่าไปเล่นสีมานะคะ อย่าว่ากันนะเพราะว่าไปเล่นสีมาคือ มันสนุกไงไปเล่นสีมาเล่นเลย
เลยวิ่งเลยจ้ะ
ทายคำอะเล่นทายคำเคยเล่นปะทายคำแบบแพ้โดนป้ายสีอะพี่ก็ไปเล่นมามือก็เปื้อนสีหมดเลย แล้วก็ พี่ไม่เข้าใจอะ โอเค น้องคนที่เขามากรุณาอัดคลิปด้วยนะคะอย่าลืมล่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย